หาสาระยากจริง
เราจะโปรโมทแล้วเขาหมดไปแล้วอ่ะ
ๆเขาก็ชวนให้เขาไปเรียนนะครับไม่ต้องมีงานมีเงิน
จะคุณอยากไปคุณอยากไปแฟนคลับเอาของ
อ้าว
นี่คุณจะต้องสนุก
เดี๋ยวบ้านนอกกรุงแก่เจริญนะครับ ท่านนะ
ชอบมากเลย ไปสะดวกสบาย
ใช่
เซ็นเซอร์ไฟออก
นี่คือใส่
เดี๋ยวว่าปวดท้อง
ละนี่
ควาย
เอาดูดิเถียงไม่ได้แล้วก็ด่า
ไม่ได้แล้วก็ว่าครับ
นี่จะพาไปออกรายการไม่ใช่เหรอ
ไปอยู่แล้วต้องไปอยู่แล้ว
ไปตีท้ายครัวบ้านนี้ไม่ไป
เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวอีกรายการใหม่ที่เราให้แฟนคลับจากปาร์ตี้เล็กของเองนะ ใช่ป่ะ
ดังๆได้นะคะ
เอาละครับ คอนเสิร์ตเขาบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตเดี๋ยว
ครับส่งท้ายแล้วกันเนาะ
ปาร์ตี้ส่งคุณไปเรียนหนังสือหนังหาจะได้ไม่โง่
เขาก็ฉลาดนะครับทุกวันนี้นะฮะเขายังมี
มันตอบเรียนได้กี่ปีเนี่ย
2 ปีครับ
แล้วตามทันไหม2 ปี
อ๋อมันไม่ได้ไปเรียนใหม่อะครับมันต้องไปเรียนเอ้ยมันไม่ได้ไปเรียนอันเก่ามันไปเรียนอันใหม่อะครับ คือเรียนจบปีหนึ่งแล้ว ตอนนี้ขึ้นปีสอง
ต้องไปเรียนซ้ำปีหนึ่งอีกไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
คิดไหมว่าในระหว่างที่คุณไปเนี่ยดาราคนอื่นที่เกิดขึ้นมาใหม่มากๆก็ต้องมามากมาย
ครับ
คุณอาจจะไม่ใช่เป็นดาราแล้วก็ได้ถ้าคุณตัดสินใจไปเรียนหนังสือ
อืม
เคยคิดน้อยใจเคยคิดกลัวบ้างไหม
อ๋อ ไม่ครับก็คือมีแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ ไปเรียนเนี่ยอยากไปแบบ ในฐานะไม่อยากไปในฐานะดาราด้วยซ้ำอยากไปในฐานะคนธรรมดา
อืม
เพราะว่าเราอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยจะได้แบบไม่ต้องมาแบบแบ่งชนชั้นว่าเนี่ยคนนี้คือดาราต้องได้รับสิทธิพิเศษนะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อยากแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนมากกว่าเป็นตัวเราเองมากกว่าอะไรเงี้ย
2 ปีที่อยู่บ้านอยู่เป็นเดอะสตาร์มาเป็นลิทเดอะสตาร์หรือได้ใช้นามสกุลเดอะสตาร์ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
ครับ
มันต่างกันขนาดไหนเนี่ยอยากรู้
ได้บ้านสองหลังแล้วนะ
ฮะสองหลังเลย
สองคำกว่าบันนอกสองคำกว่าบันนอก ก็ครับก็จากแต่ก่อนก็แบบ ก็เป็นเด็กทั่วไปเรียนหนังสือธรรมดาไม่มีคนรู้จักอะไรเงี้ย
แว้นน่ะเนาะ
ไม่แว้น
ไม่ได้แว้นไม่ได้แว้นไม่ได้
เขาเป็นหมอด็อกเตอร์
ไม่ได้มีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็วันนี้ก็แบบมีแฟนคลับมีกองเชียร์อะไรเงี้ย
แล้วมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมฮะ
ผมยังไม่เคยเห็นข่าวคุณกับใครเลยสักคนนะ
เสียเคยเสียตัวบ้างหรือยังตั้งแต่ ไอ้โมมันอยากรู้จริง
ฮะ
หอย
จริงไหมฮะ
อ้าวเฮ้ยอ้าวไม่ผมก็ถามเล่นผมไม่คิดว่าคุณจะถามเลย
อ่ะ ตัวนี้แต่ยังไม่เคยนะพี่โมเคยยัง
เออ
เสียให้ผู้หญิงหรือเสียผู้ชาย
พี่ว่าลิ้นมันนั่งนี่อยู่วะ นะ เอาตายแล้วผมจะถามคุณนะต้องข่าวผม
พี่มดดำก็ไปว่าพี่เขาตลอด
เก่ง
ไม่ใช่จริงๆคนแบบนอกรายการเขาพูดแล้วนะคือแบบคนฟังแฉแต่เช้าเนี่ยมีแต่คนว่าพี่แตงโมแบบว่าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้พี่มดดำว่า
ไอ้ผมมันเรื่องธรรมดาแต่คุณเนี่ยแหละมันเป็นยังไงผมไม่เคยเห็นข่าวคุณกับผู้หญิงคนไหนเลย
อ้าว ตอนนี้ ทุกวันนี้ก็
มีไหมใคร แก
แฟนแก้มเดอะสตาร์อยู่ไงเนี่ย
แก้มเดอะสตาร์ไม่ใช่ ตายแล้ว
จะเอาอะไรไปเป็นครับเนี่ย ไม่อยากนึกสภาพลูกเลยเหรอ
ไม่อันนี้ก็เป็นคุณเดียวพี่โอปอไงพี่โอปอไงแต่หมอโอ๊คอันนี้ก็เป็นคู่หมอเหมือนกัน
เอ้าก็ไม่ได้เป็นแฟนกับใครแล้วดำๆอย่างนั้นก็ไม่มีอีกแล้ว
ไม่แล้วคุณ คิดไหมตอนนี้มีเป็นตัวเป็นตนหรือเปล่าจริง
อะไร ไม่มีครับเอ๊ะ
มีคุยไหมมีคุยไหม
ทำไมเขาดูอยากรู้เป็นพิเศษนะฮะ
ชอบเสือกไง
ผมก็ถามเผื่อแฟนคลับคุณเขาอยากรู้ว่าเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีตอนนี้
ไม่คุยเลยเหรอ
ไม่มีครับ
คุณไม่ฟอนต์แบบอยากคุย นี่ไปเสียที่ 1,500 เนี่ยป้ายแดงเนี่ยเขามีจ่ายเลยนะ100 จอเนี่ยนะ
ไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหม
ก็มันหาผู้ชายขายตัวในนี้ไม่หาผู้ชาย
อ๋ออ๋อเหรอฮะ อ๋อแล้วได้บ่อยหรือเปล่า
รุ่นน้องนี่รุ่นพี่ แคมฟ็อกทวิตเตอร์เฟซบุ๊กนี่
เอ๊ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเราคุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อ้าวก็
เพราะว่าโปรโมทงานโปรโมทเรื่องราวครับ
เขาบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่บัตรขายเร็วมาก
ครับ
บัตรขายหมดแล้ว
จริงๆอ่ะคือ ยังไม่เปิดขายเปิดขาย15มีนานะครับแต่ว่ามีการเปิดจองในกลุ่มแฟนคลับอะไรเงี้ยในเว็บไซต์ก่อน
ครับ อืม
ก็หมดไวมากนะครับ
หมด
แล้วทำอีกรอบทำอีกรอบมั้ย
ก็จริงๆแล้วคอนเสิร์ตนี้ตั้งใจทำแค่รอบเดียวอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตลาไม่อยากแบบว่า
มันจะเปลืองค่าสถานที่
ไม่ใช่ว่า เอาเผื่อแบบว่า
ใครเดี๋ยวแฟนคลับใครมีไม้ไหมฮะตีได้นะฮะตีเลยนะฮะ
จะจัดรอบเดียว
เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตเหมือนกับว่าแบบส่งท้ายถ้าเกิดเราส่งท้ายหลายรอบมันจะดูแบบไม่ดีเท่าไหร่รอบเดียวละกันครับ
แล้วไปแล้วนี่คือไปเลยหรือเปล่าไม่ต้องกลับมา
เปล่าครับ ไม่ พี่มดดำ
ไม่ฉันเอาจริงนะไปฉันเหงานะฉันยังบอกว่าไอ้
อ่ะ
ก็ไม่ได้ไปแล้วไปเลยยังกลับมาได้
นี่ ใจหายนะเว้ยเคยแบบว่า
ว่างๆว่างๆเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวไปเล่นแชร์แต่เช้าด้วยไปคุยด้วยอะไรอย่างนี้ได้ครับ
จริง จริงๆฉันใจหาย บอกเอ้ยมันไปแบบเอ้ย
เขาบอกว่า
มันไปแล้วฉันก็เหงาเหงาเหมือนกันไม่มีเพื่อน
คุณมีอะไรคุณจะชอบโทรปรึกษาพี่มดดำตลอด
ฉันโทรหามัน
ล่าสุดไงล่าสุดได้โทรหาพี่มดดำ
ฉันโทรอย่าเล่นเบียร์ทั้งวันอ่ะ
อืม คุยกันบ่อยนะคือเวลาเขาเครียดเลย
ชอบส่งรูปผู้ชายมาให้ลิดู นักข่าวคนไหนอยากรู้ว่าพี่มดดำแบบเล็งเป้าหมายใครอยู่เนี่ยถามลิได้เลยลิรู้ เขาไม่ได้เชิงปรึกษาเขาคิดแผนการไว้ในหัวเขาแล้ว เขาจะมีวิธี
เอาง่ายๆกูจะไม่ไว้ใจแล้ว คือฉันรู้สึกว่าฉันเมื่อก่อนมันมาใหม่ๆเนี่ยมันเป็นคนซื่อ
เออ
อ่ะมาฉันเวลาฉันเครียดเนี่ย
เออ
ฉันก็จะคุยกับมันเพราะคุยกับมันมันจะซื่อมากคือมันก็จะตอบเรื่องว่าฉันก็คุยกับมันแล้วมันจะสบายใจบางทีทำงานเครียดๆประชุมเครียดฉันก็จะคุยกับมันแล้วมันจะสบายใจ
เออ เออ เอาหวังนะเอาหวังนะ
นะ
เอาหวัง
หวังจะได้เป็นผัวเมียกันนะคิดไปเลิกไปเถอะ แต่แบบว่าปรึกษาไอ้ฉันไปเจอเด็กคนนี้มาฉันไปซื้อคนนี้มาแล้วก็เล่าให้ฟัง
รู้ดีแล้วเนาะ
มันรู้หมดเนาะ
1,500 ขาดตัว
รู้หมดครับ
ก็เล่ามาให้มันฟังหมด
โอ้ยให้เขียนอัตชีวประวัติได้หมด
ยิ่งกว่า
อุ้ย วาดเป็นกราฟได้เลยว่าผ่านใครมาบ้าง
วันหลังคุณต้องเล่าให้ผมฟังแล้วนะวันหลังคุณต้องเล่าเลยนะ
ทำไมจะไปเอาเด็กเขาบ้างเหรอครับ
ไปแล้ว คิดว่าไอ้โอเป็นเก้งหรือเปล่า5 4 3เป็นหรือไม่เป็น
เห็นไหมเห็นไหม อ่านี่
ก็ว่าไม่เป็นแต่พี่มดดำเป็นคน็บิว
เป นเมื่อก่อนพ่อไปพาไปเตะฟุตบอลมันไม่ชอบอยากเป็นดารา
เออ เฮ้ยแต่ผมยอมรับคุณจริงๆนะสักวันคุณต้องเป็นพิธีกรฝีปากกล้าแน่ๆโอ้โหสุดยอด
จริงๆคอนเสิร์ตจะมีขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไง
1 เมษายนนี้ครับบัตรขายวันที่15มีนาคมขายแบบเป็นทางการนะครับ15มีนาคมที่ล็อบบี้ตึก
อ่า
GMM Grammy ครับ
แล้วเล่นเมื่อไหร่ฮะ
เอา ไม่ใช่
เอางี้ฉันเสร็จคอนเสิร์ตปุ๊บฉันยกกองไปถ่ายที่คอนเสิร์ตเลยได้ไหม
กองอะไรฮะ
กองถ่าย ไปไหม
ได้ อยากทำอะไรทำเลยครับ
อ่ะให้ฝากก่อนจะไปได้แล้วเดี๋ยวว่าเราเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่
ครับก็ฝากเพลงแล้วกันนะครับฝาก
ดาวน์โหลดเนาะ
เพลง
ผีเนาะแบบ
ดาวน์โหลดอะไร
ไม่ก็ต้องไปดาวน์โหลดของปลอมดีแล้ว
ครับดาวน์โหลดอะไร
ให้เขาไปซื้อของปลอม
ดาวน์โหลดไงครับลิศ
มันกันรวม
ก็เดี๋ยวเนี่ยรายการนี้เขาก็จะดูกันแบบปลอมๆ
รายการนี้มันจะต้องติดกล่องเว้ย
ก็แหละเดี๋ยวเขาซื้อกล่องปลอมๆมา
เรา
อย่างเงี้ย
อย่างนี้โหลดนะ
ดู
พี่โมต้องต่อสู้ครับ
พี่ก็เถียงทุกวันเลยแล้วพี่เริ่มเถียงไม่ทันแล้วเนี่ย
ครับ
ด่า
อ่ะทะลุเวลาแล้วทะลุเวลาแล้ว
เอาฟังหน่อยฟังหน่อย
ครับ ครับก็ฝากเพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับตอนนี้ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของประเทศแล้วนะครับก็ ดาวน์โหลดที่ดอกจัน1232899ครับ
ครับอาจารย์1 2 3 2 8 9 9เดี๋ยวเราจะให้ทีมของเราจะไปเก็บภาพบางช่วงบางตอนมา
ครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมาต้องคุยถึงความประทับใจก่อนที่คุณจะไปพฤษภาไปเนาะ
ครับ
หลังพฤษภาคุณไม่ได้รับงานในวงการบันเทิงแล้ว
ตามโอกาสดีกว่าครับถ้าเกิดว่างแล้วก็งานอะไรเงี้ยมันเหมาะสมประมาณนั้นครับ
เอาละครับและแน่นอนครับคนคนนี้มาทำให้เขารักให้ทุกคนรักคุณเป็นคนที่ทำให้ประชาชนรักที่เร็วที่สุด
ครับ
แล้วก็มีแฟนคลับที่หนาแน่นที่สุดนะฮะวันนี้เรียกได้ว่าอยากจะขอบคุณอะไรแฟนคลับคุณไหมฮะที่เสียให้คุณเยอะ
อุ้ย
เขาปลื้ม
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็นี้ก็ขอบคุณกันบ่อยแล้วเนาะเราก็ขอบคุณบ่อยนะครับก็ไม่รู้จะพูดคำอะไรแล้วแต่ขอบคุณเอาเป็นว่าเดี๋ยว เราเก็บความรู้สึกตรงนี้ไว้ไปปล่อยทีเดียวในคอนเสิร์ตดีกว่าคิดว่าคงมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายเลยครับ
นะ
เอาละฮะ
เอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูความพิเศษแขกรับเชิญมีเงินจ้างเขาหรือเปล่าเนี่ย มีป่ะ
เอามาเยอะมาเยอะมาเยอะ
มีแขกรับเชิญป่ะ
ก็จ้างได้ทุกคนยกเว้นพี่มดดำคนเดียวแหละครับ
ไปไหม
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอาบัตรผีช่วย
สนับสนุนของปลอมตลอดครับ
เพศกูยังปลอมเลยเนี่ย โอเคครับขอบคุณน้องฤทธิ์เดอะสตาร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้